สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาปั่นสล็อตในค่ายของ Space Gaming นะฮะ บนเว็บของ LSM99 นะครับ ทุน ห้าร้อย บาทนะฮะ แล้วก็ bet รอดไป ยี่สิบ ตัวนี้ไม่มีตารางการจ่ายให้ดูนะครับสำหรับสล็อตตัวนี้มันจะมีขึ้นด้านบนเลย ก็สามารถดูได้ขึ้นตามนี้เลยฮะ การจ่ายมีลายเดียวนะครับ เป็นเส้นสีแดงๆนี่คือถ้าเข้ามันตรงกลางเนี่ย ก็จะได้นะครับ เรียงสามอันนี่ไงเข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เวลามันแตกอะไรตัวจ่ายมันคูณเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับใครที่สนใจผมทิ้งไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ แอดเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ นี่ฮะบวกเข้ามาแล้วครับปึ๊บตัวนี้ไม่มีรายจ่ายรายจ่ายที่ลึกลับซับซ้อนนะฮะนี่ฮะอันนี้ผมมารีวิวให้ดูครับสล็อตตัวนี้เล่นง่ายๆเลยใช้ง่ายๆเหมือนกันเห็นไหมครับเล่นแป๊บเดียวปั่นมา big win เข้าแล้วปึ๊บเออสำหรับตัวสล็อตตัวนี้นะฮะที่ผมมารีวิวอาจจะแบบว่าไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายนะครับนะแต่ว่ามารีวิวให้ดูเฉยๆว่าสล็อตตัวนี้เป็นไงบ้างปกติสล็อตของค่าย Space Gaming นะฮะจะมีแต่ภาพสวยๆแต่ว่าไอ้นี่มันก็แปลกๆหน่อยนะฮะปึ๊บเป็นเหมือนไพ่นกกระจอกจีนนะฮะโอ้ยคูณสองต่อนี่ฮะสำหรับใครอยากได้ง่ายๆเล่นง่ายๆนะครับทุนน้อยๆเข้ามาเล่นกันได้นะฮะได้กำไรแล้วนะครับ ก็อาจจะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวสล็อตรอบหน้านะครับบ๊ายบายครับสำหรับรอบนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.